ที่เคยได้ยินตมเขาได้เงินเดือนประมาณสองหมื่นห้าสามหมื่น
อ๋ออันนั้นเขารับจ็อบเสริมหรือเปล่าคะ
จ็อบเสริมคือยังไงอ่ะ
คือเข้าเวรเสริมไปเข้าเวรแทนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อคือแสดงว่าเอาจริงๆแล้วสายตมเอาอย่างนี้แล้วกันคือถ้าเผื่อตัวเนื้องานจริงๆเนี่ยเงินเนี่ยมันก็พอๆกันแหละมันไม่ได้เยอะแต่ว่าเพิ่นตมเนี่ยมันมีช่องทางอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสายปราบปรามสายอำนวยการมันไม่สามารถรับจ็อบเสริมได้
ใช่ค่ะ
ถูกปะทางนั้นถ้าเปิดตมใครเป็นคนมีแรงมี passion ด้านการเงิน
ต้อง
มันก็จะมีช่องทางอย่างถูกต้องเนี่ยสามารถรับจ็อบเสริมตรงนี้ได้
ได้ค่ะ
ความหมายมันคือประมาณไหนอะ
อ่าอย่างวันที่สองใช่ไหมคะเข้าห้าโมงเย็นถึงเก้าโมงเช้าไอตอนเช้านั้นเราก็ว่างก็คือเราสามารถมาเข้าเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วก็คือห้าโมงเย็นแล้วก็ต่อไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงเก้าโมง โอ้โห <laughs> อ๋อพี่พอเข้าใจแล้วอ๋อพี่พอเข้าใจแล้วความหมายคือ
ก็คือทำงาน
ไอ้วันที่สองเนี่ยคือเราวิ่งเหมือนวิ่งรอบอะโห
ไม่งั้นก็วันแรกก็ต่อห้าโมงเย็นถึงเก้าโมงเช้าเหมือนเดิม
เราเคยมีประสบการณ์ลองแนวนี้ยัง
ไม่เคย